อะไรวะ
ไม่ใส่รองเท้าไม่เป็นไร
เฮ้ย ข้างหลังอะมิง ลงมาดิ ถ่ายเปล่า ลงมาเก็บมาข้างๆหน่อยดิ
ถ่ายรูปเลย
เอาละครับหนึ่งสองสาม
อ่านี่มันมีความสุขเลยครับ นับเลยนับเลย
ยิ้มหน่อยดิ หนึ่งสองสาม
เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้ เอาเป็นสองสาม
หนึ่งสองสามอ่ะ เอ้า เอาเอา มีความสุขมาก หนึ่งสองสาม
ขวาขวา
พูดกันก่อนนะ
เอียงซ้ายเอียงซ้าย หนึ่งสองสาม
ขวาไม่ขวาไม่อีกทีได้ป่ะ
เอียงไปข้างหลัง
เรียกว่าข้างหลัง
หนึ่งสองสาม นะครับ
ไปข้างกันนะไป
นั่นไงเท้าหนูอะ
ขอบคุณค่ะพี่
อ่า ขอบคุณค่ะ